อ่ะพี่น้องเดี๋ยวต่อคลิปต่อคลิป อืมอ้ายกับน้องยืนเล่นกัน
เดี๋ยว สิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวจะซ้อมแล้วนะคะ
ซ้อมต่อบ่ายโมงแม่นบ่ แม่ยายติ๋มไปไสเอา เลาไปเข้าห้องน้ำบ่เลาไปไสวะ
ย่าง หายไปข้างหลังลงนึง หลานหมดเลยว่าไอ้ ให้ลองตาให้เสียง
บรรยากาศพี่น้อง โอ้ย กลุ่มหนึ่งก็อยู่พู้น เออ พู้นพากันเล่นกัน เด็กๆรอซ้อมนะคะ น่าจะรอครูชาติ นัดกันบ่ายโมง อีกประมาณสักสิบนาทีค่ะ
ก่อนมีก่อนลำอีหยังที่เห็นเห็นหน้าน้องฮักแพงแล้วคืออยากรับก่อนหยัง สิบกว่าสิบแล้ว
อย่างกันเดียว
ให้ฟังนำแหน่ให้เพิ่นฟังนำแหน่เอาข่อยบังเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
เอาอันเห็นหน้าน้องฮักแพงแล้วคือพอก่อนลำหยังคืออยากลำก่อนหยังเอาอันเห็นหน้าน้อง
อีหยัง จะสิลำก่อนหยังเดียว
หัวใจอีแหละ
เฮ้ยเลย
ลาเพิ่นมาล่มเดือนสาม
สวัสดีค่ะ
เว้ยสวัสดีครับ <laughs> มามีสวัสดีค่ะ
เอาไม่ละ
แม่เราเรายางไปพุ่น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 
เต็มเอ้ย
เพิ่นยางไปเอาหยังอยู่ห้องหมู่เห็นแวบๆนู่น
เดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อน
<laughs>
เดี๋ยวมาหาเรา
อย่างฮื้อแม่ติ๋มไปสละ
พุ่นน่ะกำลังยางมาล่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เอาคือว่าสีฟังเขาเนาะ
ก่อนลำบ่พ่อ
เราไปเปิดอะกำลังเอาเตารีด
แล้วพอ แล้วพอแต่เปิดม่านผ้า ออกมาส่อง แล้วมองหา หัว หัวใจนางมักจะเอาคะนิ่งแต่น้ำอาย ขอบรรยายในตอนนี้ ฟังพาที่สิมา เล่า พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขาสุนทรผู้ได้แต่งมา โอ้ยหนูจำไม่ได้ ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
จำบ่ได้
อันนี้ก่อนไผก่อนพี่ก้อยแต่
แม่น
นี่เพิ่นรักลำก่อนเอื้อย
หนูไม่ได้หาจักเทีย
จักหน่อยจักหน่อยก็สิได้เห็นบทแม่ยายติ๋มก่อนแม่ยายติ๋ม โอ้ย
หนูอยากเรียนนั่นไหม
เดี๋ยวนี้ยัง
สุบทเลยเนี่ย
เออครับ เออไม่ยังวะนี่ไม่ยังครับไม่ยังนี่เออเออ
นางยักษ์เนี่ยยักษ์ให้
เออเออ
นางยังเนี่ย
นั่งนั่งค่ะอยากหายค่ะ
ยักษ์ให้นางยักษ์หาย
เออ
นี่
เออ
นี่เด็กผัว นี่กับเมีย
เออ เออ
อย่ามาอยู่เรื่องของชาวบ้าน
โอ้ แม่ยายติ๋มเราไปเอาเตารีดกับกระจก
เล่นได้สุบท
เล่นได้ หนูอยากเล่น
เอาบทพ่อพญาพ่อพญาพ่อพญา
เออพอพญาพอพญาวางไหน
เอากเอาของพ่ออาทิตย์ก็ได้
ว้าว
จำไม่ได้
จำบ่ได้ คิว
คิดฮอดพ่อ
คิวขมวดซ้นกันเลยบ่านี้คิดบ่
คิดฮอดพ่อ
ที่นอนพ่อวันที่สิบสามพ่อมา
แม่พาหนูเฮ็ดนั่นแม่
มันไม่ยติ๋มไปหอบอิหยังมา
แม่ครู
อุ้ยเพลงมาเลย
ครูยูทูบเบอร์บอกย่างไหลเลยครูอย่าเป่าเปิด
แม่
ขอหนึ่งนาที
ครูมาแล้วพี่น้อง
ขอไปหลายๆครูยูทูบเบอร์ไหนมัน
เอาแม่แล้วเราวางเลย
พี่ก้อย ก่อนลำละว่าจังไหนอ่ะ
ละพอแต่เปิดม่านผ้า
พ่อแค่เปิดละพ่อแค่เปิดม่านผ้า
ออกมาส่อง และมองหา หัวใจนางมัน
ขี้ตา
เอา
ขี้ตาให้ขี้แมงวันขันสีดำขี้แมงวันเนาะอยู่ตามันน่ะ
แมงวันหนู
จะแห้ง
ขี้แมงวันนะ
พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกลูกเจ็บตามัน
ขอเป็นหู
ขอบรรยายใน
<laughs>
เออ
ตอนนี้ ฟังพาที่สิมา เล่า พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขาสุนทรผู้ได้แต่งมา
และขออภัยทุกคนนะ
ได้แต่งมา และขออภัยทุกหน้า
และขออภัยทุกทั่วนะ
ค่ะ และขออภัยทุกทั่วหน้า ถ้าบ่แม่น ประการใด
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม้ ก็เป็นแปลกๆตาปะใช่มันกันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ลืมแนมแหม
สวัสดีค่ะ
ลืมแนมแหมว่างันแหมเออ
มาจากหมองเดียวกันบ่นี่แม่
บ่ฮู้คือกัน <laughs> แม่ติมาเฮ็ดมาว่าเลย <coughs> เออ
อัน
แม่ยังบ่เนี่ย เออเนี่ยไปเฮ็ดเฮ็ด ฮักแพงเอาเสียแม่ยแหม่มมาใส่บ่เหรอ
ปะกายงามเสมอใด
ตัวใหญ่เตะ
ปะกายงามเสมอใด
โหใส่
เจ้าคนเจ้าคน ผู้พูดคอ
ให้ได้มอง
บ่แม่นเขาเจ้าพร้อมแล้วติ
ให้ได้มองนอเบิ่งแล้ว คือเป็นบ้า
ไปเด้อครูเอิญเด้อ
ไปเพิ่นเอิ้นล่ะ
เอิญเด้อ
ไปลูกพร้อมพร้อมแล้ว
ไปไปลูกไปเดี๋ยวค่อยมาทวน
เดี๋ยวมื้อแลงเจอกัน
ที่เป็นบ้า ฉัน
มันของใจมันอยากลองให้ได้
เด ละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา
โอเค
เด
เดี๋ยวมือใดไปไล่สดเดี๋ยวเดี๋ยว
ละนอ
แม่สิไปทวนเลยค่ะ
เออ
แม่ก็บ่ได้ก่อนล่ำลูกไง แต่ก่อนล่ำเจ้าของก็บ่ได้คุณไปได้ก่อนนั่งยากขึ้นมันถ้าลูกมานั่งยากดีนะ
ลำลำได้ทุกวันยกเว้นของเจ้าของเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปขึ้นให้
สวัสดีครับน้องตาลสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เอาที่นี่ค่ะ
<coughs> ป้าแม่เฮา
ฮะ นี่ยังนั่นขนม
เขาแก่หน่อย <laughs> ไปห้าว เออเดี๋ยวไปพักผ่อนเนาะพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวไปถึงห้องเดี๋ยวหนูจะอัดคลิปเดี๋ยวตอนโอนมาลัยออนไลน์ให้ลูกเมื่อคืนนี่แหละ มีแต่แต่เอาเอามาให้นักดนตรีก่อนหนึ่งพันคะแนนจากพ่อพลวัตเนาะ
ค่ะดีจ้ะ
สวัสดีครับ
เอออยู่น่ะเนาะหาเงินมาอยู่
<laughs>
บ่บ่อยู่นี่สิไปอยู่ไสลูกหลาน
อันนี้ เดี๋ยวอ่า
หาเงินเลี้ยงครอบครัว
อืมแล้วผู้ใดมาจอดตันข่อยข่อยสิออกได้บ่นี่ <coughs> เมื่อกี้เอาเงินไปให้อาจารย์นักดนตรีแล้วนะคะเนาะ แล้วต่อไปก็จะเหลือของอ่า ของฮักแพงของต้นหลิว แล้วก็ของอ่าอุ้ยเขามาจอดหลังเราอะรถใครเนี่ย เดี๋ยวเราออกนี่ก็ได้ออกได้อยู่ <coughs> เอ๊บโอ้ยเดี๋ยวไปห้องห้องเลยนะจ้าปุ้ยจะจัดการโอนให้ลูกให้เรียบร้อยเนาะแล้วปุ้ยก็กับแม่ก็จะไปทุลงทุระกัน
เอาวิ่งไปให้ด้วยนะ
เอาวิกมาด้วยเหรอ
น้องแพตตี้
<laughs> เอาวิกแพตตีมานำ
เอามาแพตตี้ไปด้วย
เออ
แล้วก็สวี
อืม ปุ่นเล็กน้อยความกำลังเตรียมค่ะพี่น้องกำลังจะซ้อมอุ้ยหอนหอนให้กันนี้ขนาดมือนี่บด บดบดจังสินั่นลุงว่ามันสิแหละ <laughs> เอ้ยมาขึ้นเลยเดี๋ยวจะพาไปแม่ แม่มาขึ้นรถเลย เดี๋ยวพาไปเองมามา <laughs> ถอยหลังก็ได้มันกวาง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ค่ะเจอกันใหม่เดี๋ยวคลิปที่ห้องเนาะ